รถไปนั่งทางรถขอร้องเลยเดี๋ยวไปรองเท้าให้หนูก่อน
โอ๊ย อ่า
ดินสอก็มี
แม่งเอ้ย
แหมพูดไม่ค่อยอีกแล้ว
ไอ้
ไอ้อะไร ไปข้างเออเออ เออไปดีแล้ว ดีนาคอย
อืม ฮัลโหลกัน
ไม่ต้องมาล็อกเลยไป ไปนู่น เร็ว
ไม่ จะอยู่
ๆน่ากลัวหนูล็อกจังเลย น่ากลัวหนูล็อกรถ
อะไรไม่ต้องแบบหลังเลยไอ้ควาย แม่ง อาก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 า อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
Parking recording will now start.
ล็อกจริงๆด้วย คำไหนคือคำพูดที่ไม่พอหนูก็รู้อยู่หนูก็จะพูดหลัง
แม่ง
นี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พูดไม่พอ
ไอ้
เอาใส่รองเท้าครับ
อยากให้มันฝนตก
During parking mode,
ฝนจงตก
event detection recording.
ให้มาอยู่ที่โรงเรียนแบบแรงมากๆหน่อยพระเจ้าครับป่า
One occurred.
อ่าฮะ
เจ้าค่ะ พระเจ้าโจ
Continuous recording will now start.